สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 ขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 13 เรื่องเวลากันนะคะ วันนี้นักเรียนเปิดหน้า 131 นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเปรียบเทียบระยะเวลาในแต่ละข้อ แล้วขีดถูกลงในช่องรูปดาวนะคะ หน้าข้อความที่มีระยะเวลามากกว่า ข้อนี้เขาบอกว่าให้ขีดถูกในที่มีระยะเวลามากกว่านะคะอ่ะเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ อันข้อที่ 1 นะคะ 67 นาที 48 วินาทีกับ 1 ชั่วโมง 10 นาทีค่ะ ข้อนี้เราต้องทำหน่วยใหญ่ให้มันเป็นหน่วยเล็ก ก็คือทำหน่วยชั่วโมงให้เป็นนาทีนะคะ เพื่อให้หน่วยมันเท่ากัน 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะคะ บวกกับอีก 10 อันนี้กลายเป็น 70 นาทีนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้น70 นาทีกับ 67 นาที 48 วินาที อะไรมากกว่าก็ต้องเป็น 70 นาทีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 48 วัน 19 ชั่วโมงกับ 6 สัปดาห์ 1 วัน เราทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กก็คือทำสัปดาห์ให้เป็นวันค่ะ 6 สัปดาห์เท่ากับกี่วัน 1 สัปดาห์มี 7 วัน 6 7 42 ค่ะ 42 บวกกับอีก 1 วันเท่ากับ 43 วันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรมากกว่ากันคะ ก็ต้องข้างนี้ใช่ไหมคะ เพราะข้างนี้ได้ 43 วัน 19 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 35 เดือน 3 สัปดาห์ กับ 3 ปี 12 เดือน ทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก ทำปีให้เป็นเดือนค่ะ 1 ปีมี 12 เดือน 3 ปีก็คือ 36 เดือน บวกกับ 2 เดือนก็เป็น 38 เดือนค่ะ 38 เดือนมากกว่าใช่ไหมคะ มากกว่า 35 เดือนขีดถูกค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 8 ปี 5 เดือน 1 สัปดาห์ กับ 101 เดือน 9 วันนะเดี๋ยวเราจะทำปีให้เป็นเดือนนะคะทำ8 ปีให้เป็นเดือน 8 ปีมีกี่เดือนคะนักเรียนก็เอา 8 ไปคูณกับ 8 ไปคูณกับ 12 ใช่ไหม8 คูณกับ 12 นักเรียนก็จะได้ 96 ใช่ไหมคะ 12 8 96 8 8 12 เป็น 96 ใช่ไหมคะ โอเคนักเรียนลองคิดนะคะว่าใช่หรือเปล่า โอเคค่ะ8คูณ12 8คูณ12นะคะ96นะคะทีนี้ได้96เดือนใช่ไหมคะบวกกับอีก5ค่ะ96เดือนบวกอีก5ก็กลายเป็น100กับอีก1เดือนค่ะตรงนี้จะได้101เดือนนะคะแต่ตรงนี้1สัปดาห์เท่ากับ7วันค่ะนักเรียนได้101เดือน101เดือน7วันแต่ข้างนี้มันเป็น101เดือนกับ9วันเพราะฉะนั้นอะไรมากกว่าก็ต้องเป็นข้างนี้นะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ175เดือน5วัน16ชั่วโมง14ปี7เดือน15วันนักเรียนต้องทำหน่วยใหญ่ก็คือหน่วยใหญ่ก็คือปีทำปีให้เป็นเดือน14 14คูณกับ12ค่ะ ตั้งให้ดูเลย2 4 8 2 1 2 1 4 4 1 1 1บวก168เดือนค่ะบวกกับอีก7เดือน เป็น5 6 7 175เดือนค่ะ175เดือน5วัน นักเรียนดูข้างไหนมากกว่าก็ต้องเป็นข้างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าข้างนี้175เดือน5วันเท่ากันแต่มันมี16ชั่วโมงมาค่ะแสดงว่ามันมากกว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อที่1ค่ะต่อไปไปดูข้อที่5กันเลยค่ะอ่านสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะข้อที่1ค่ะ ลูกเสือทำกิจกรรมฐานที่1ใช้เวลา1ชั่วโมง37นาทีอันนี้ฐานที่1นะ ฐานที่2ใช้เวลา107นาที ลูกเสือใช้เวลาในการทำกิจกรรมฐานใดน้อยกว่ากันนักเรียนคะเราก็ต้องมาดูฐานที่1ฐานที่1เนี่ยมันเป็นหน่วยใหญ่เดี๋ยวเราจะทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยย่อยก็คือ1ชั่วโมงเท่ากับ60นาทีบวกกับ37เท่ากับ97นาทีเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะ ฐานที่1ได้97นาทีแต่ฐานที่2ได้107นาทีเขาถามว่าลูกเสือใช้เวลาทำกิจกรรมฐานใดน้อยกว่าก็ต้องตอบว่าฐานที่1ค่ะ ฐาน ที่1นะคะต่อไปข้อที่2มารินีทำมะขามแช่อิ่มใช้เวลา3วัน1ชั่วโมง20นาที ทำมะม่วงแช่อิ่มอันนี้มะขามนะ ต่อไปมะม่วง ใช้เวลา51นาที30ใช้เวลา51ชั่วโมง30นาที มารินีใช้เวลาทำผลไม้แช่อิ่มชนิดใดน้อยกว่ากันนักเรียนก็มาดูที่3วันเอามะขามก่อน มะขามเนี่ย3วัน1ชั่วโมง20นาที มะม่วง 51 ชั่วโมง 30 นาที หน่วยใหญ่คืออะไร หน่วยใหญ่คือวันนะ เดี๋ยวเราจะทำ3วันให้เป็นชั่วโมง 1 วันมี 24 ชั่วโมงนะ คูณ 3 3 4 12 4 2 ทด 1 3 2 6 ทดอีก 1 เป็น 72 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง บวกกับอีก 1 ชั่วโมง เป็น 73 ชั่วโมง นักเรียนก็จะได้ 73 ชั่วโมง 20 นาที โอเค ทีนี้นักเรียนก็รู้แล้ว ว่าระหว่างมะขามกับมะม่วงนะ อันไหนใช้เวลาน้อยกว่ากัน อะไรใช้เวลาน้อยกว่าคะ ก็คือมะม่วงนั่นเอง เพราะมะขามใช้เวลา 73 ชั่วโมง 20 นาที ส่วนมะม่วงใช้เวลา 51 ชั่วโมง 30 นาที ข้อนี้ตอบว่ามะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงแช่อิ่ม ต่อไป ข้อที่ 3 พันธุ์ข้าวกอมีอายุเก็บเกี่ยว 4 เดือน 1 สัปดาห์ 3 วัน พันธุ์ข้าวพันธุ์ขอมีอายุเก็บเกี่ยว 17 สัปดาห์ 6 วัน ถ้าต้องการปลูกข้าวที่มีอายุเก็บเกี่ยวน้อยกว่าควรปลูกข้าวพันธุ์ใด เอาข้อนี้เราทำหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กก็คือ 4 เดือน ทำ 4 เดือน 4 เดือนนะ เดี๋ยวมาดูข้อ 3 นะ อันนี้กอพันธุ์ข้าวกอนะ 4 เดือน 1 สัปดาห์ 3 วัน ส่วนพันธุ์ข้าวขอ 17 สัปดาห์ 6 วัน นักเรียนเราทำ4 เดือนให้เป็นวันก่อน 4 เดือนเท่ากับกี่วัน 120 4 เดือนก็คือเอา 4 ไปคูณกับ 30 เอ้ยโทษที เอา 4 ไปคูณกับ 30 ตั้ง 30 เพราะ 1 เดือนมี 30 วัน 4 เดือนมีกี่วัน มีกี่วัน 4 0 0 4 3 12 แล้ว 7 สัปดาห์ล่ะ 7 สัปดาห์ก็คือ 7 วัน บวกกัน ก็เป็น 127 แล้วอีก 3 วัน บวกกัน ใส่ 10 ใส่ 1 ใส่ 3 ใส่ 1 4 เดือน 1 วัน 3 สัปดาห์เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 130 วัน ทีนี้ 130 วัน เอาไปทำให้เป็นสัปดาห์ 130 หาร 7 หารไม่ได้ 7 1 7 ลบกัน 13 ลบ 7 เหลือ 6 ใส่ 0 นะ 7 อะไร 7 8 7 7 49 7 8 56 ลบกันก็เหลือ 4 เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับ 18 สัปดาห์ 4 วัน ตรงนี้ได้ 18 สัปดาห์ 4 วัน ตรงนี้ได้ 17 สัปดาห์ 6 วัน เพราะฉะนั้น ควร ถ้าต้องการปลูกข้าวที่มีอายุ เก็บเกี่ยวน้อยกว่า ควร เลือกปลูกข้าวพันธุ์ใด ก็ต้องมาเลือกปลูกข้อขอไข่ใช่ไหม ก็คือพันธุ์อะไร ข้าวพันธุ์ขอ นักเรียนบอกว่าพันธุ์ขอ พันธุ์ขอแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่4ครูขอลบตรงนี้นะ ข้อที่4นะคะ ลูกไก่โตเป็นตัวเต็มวัยใช้เวลา 12 สัปดาห์ ลูกนกโตเป็นตัวเต็มวัยใช้เวลา 51 วัน สัตว์ชนิดใดใช้เวลาโตเป็นตัวเต็มวัยมากกว่ากัน นักเรียนก็ 12 สัปดาห์เนี่ย นักเรียนก็เอา 12 สัปดาห์ไปทำเป็นวัน ก็เอา 12 ไปคูณ 7 12 คูณ 7 ได้เท่าไหร่ 12 คูณ 7 ได้ 84 วัน เพราะฉะนั้นสัตว์ชนิดใดใช้เวลาเป็นตัวเต็มวัยมากกว่า อันนี้ได้ 84 อันนี้ได้ 51 เพราะฉะนั้น สัตว์ที่มีสัตว์ชนิดใดโตเป็นตัวเต็มวัยมาก สัตว์ชนิดใดใช้เวลาโตเป็นตัวเต็มวัยมากกว่ากันก็คือ ลูกไก่นั่นเอง เพราะลูกไก่ใช้เวลา 84 วัน แต่นกใช้เวลา 51 วันค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้าย วิวัฒน์ฝึกเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุ 10 ปี 9 เดือน ขณะนี้วิวัฒน์อายุ 13 ปี 5 เดือน ส่วนยาดาฝึกเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุ 13 ปี 7 เดือน ขณะนี้ยาดาอายุ 16 ปี 4 เดือน ใครฝึกเล่นแบดมินตันนานกว่ากันมาดูที่วิวัฒน์ก่อน วิวัฒน์น่ะขณะตอนนี้อายุ 13 ปี 5 เดือน อันนี้ตั้งปีกับเดือน ฝึกเล่นตั้งแต่ 10 ปี 9 เดือน 13 ปี 5 เดือนลบ 10 ปี 9 เดือน เพื่อจะได้รู้ระยะเวลาที่เขาฝึกนะ 5 ลบ 9 ไม่ได้ ไปยืมมา 1 ปี 1 ปีมี 12 เดือนบวกกับอีก 5 เป็น 17 ตรงนี้ถูกยืมไปแล้ว 1 ปีเหลือ 12 ปี 17 ลบ 9 เหลือ 8 12 ลบ 10เดี๋ยว 17 ลบ 9 เหลือ 8 12 ลบ 10 เหลือ 2สรุป วิวัฒน์เนี่ยฝึกเล่นมา 2 ปี 8 เดือน ต่อไปไปดูที่ยาดา นะตั้งปีกับเดือนก่อน ยาดาฝึกเล่นตั้งแต่อายุ 13 ปี 7 เดือน จนขณะนี้ยาดาอายุ 16 ปี 4 เดือน ลบ 13 ปี 7 เดือน4 ปีลบ 4 เดือนลบ 7 ไม่ได้ไปยืมมา 1 ปี 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน 12 บวก 4 เป็น 16 16ถูกยืมไปก็เหลือ15 16ลบ7เหลือ9 15ลบ13เหลือ2ยาดาเนี่ยฝึกเล่นมา2ปี9เดือน วิวัฒน์ฝึกเล่นมา2ปี8เดือน ใครฝึกเล่นแบดมินตันนานกว่ากันก็ต้องเป็นใคร เป็นยาดานักเรียนก็ตอบ ยาดาค่ะ โอเคค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ